สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้ดาด้าก็จะมารีวิวนะคะ ที่หลายๆคนถามว่า ใช้อายไลเนอร์ของอะไรเอ่ย เวลาทำงานนะคะ หรือว่าเวลาใช้ชีวิตอยู่แบบปกติประจำวันอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะบอกแล้วกันนะคะว่าอายไลเนอร์ที่ดาด้าใช้นะคะ นี่ไม่ว่าจะเป็นความคมเข้มนะคะ แล้วก็ความที่มันเงาแล้วก็ไม่เลอะนะคะ เจ้าตัวนี้นั่นก็คือ Mistine Maxi Black นั่นเองนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะทำให้ดวงตาของดาด้านะคะ จากที่เป็นสาวม้วยหมวยนะคะ ก็ดูโตขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถที่จะดีไซน์นะคะ หรือว่าสามารถที่จะทำให้นะคะดวงตาเนี่ยออกมาในลุคใดก็ได้นะคะ ที่เราต้องการนั่นเองแล้วเจ้าตัว Maxi Black ตัวนี้นะคะ มันเป็นของ Mistine ที่จะบอกเลยว่า คุ้มค่ากับราคามากๆเลยนะคะ บางทีดีไม่ดีราคาอาจจะถูกกว่าด้วยซ้ำ เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะคะมีคุณสมบัติที่1 เวลาเหงื่อออกนะคะ มันไม่เปื้อนแล้วก็ไม่ไหลเยิ้มนั่นเอง แต่อาจจะมีหลุดบ้างลอกบ้างก็คือตามธรรมชาติของมันเนาะ บางคนที่มีชั้นตานะ บางคนที่มีชั้นตาที่ เล็กหรือว่า อะไรประมาณนี้จะพูดว่าไงดีอ่ะ นั่นแหละ เวลาแบบขีดอายไลเนอร์ก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมคะ แล้วเวลาเหงื่อออกอะไรเงี้ย ก็จะทำให้เยิ้มไหลเนี่ย แต่อยากบอกเลยว่าเจ้าตัว Maxi Black ตัวนี้นะคะ ไม่มีปัญหาเหล่านั้นอย่างแน่นอนเลยเนาะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ซึ่งเจ้ารุ่นนี้หลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกนะคะ แต่ว่าถ้าบอกว่าพลอยเชอร์มานเป็นพรีเซนเตอร์ โอ้โห นี่ get ขึ้นมาเลยทีเดียวนะคะ ที่ไปซื้อตอนแรกก็ไม่รู้มันใช้ดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเห็นพลอยเชอร์มานเป็นพรีเซนเตอร์ก็เลยไปซื้อ ชอบ ไม่ใช่อะไรหรอก ล้อเล่นนะคะ ก็คงประมาณนั้นแหละ อ่ะ เสร็จแล้วค่ะนี้ หลายๆคนถามว่าใช้ของอะไร แล้วเวลากรีดตานะคะ หรือว่าเวลาเขียนอายไลเนอร์เนี่ย เราเขียนยังไงใช่ไหม จะบอกเลยว่าการเขียนอายไลเนอร์เนี่ย จะทำให้มันคมแล้วก็ดู smooth ก็คือเราห้ามยกปากยกดินสอหรือว่าปากกาเนี่ยบ่อย หลายๆคนคิดว่า เอ๊ะ เหมือนกับการวาดรูปหรือเปล่าที่ชอบเวลาวาดเนี่ยชอบยกปากกา ชอบยกดินสออะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เหมือนกันเลยนะคะ เวลาเราลากเนี่ย อย่างเช่นวันนี้เรากรีดแบบ ตาตกเป็นตาละอีแบบที่เกาหลีเขาชอบกรีดกันใช่ไหม อาจจะไม่เหมือนนะ ไม่เหมือนบอกเลยว่าไม่เหมือนแต่ว่าคล้ายๆแล้วกันเนาะ โอเค เวลาเรากรีดแล้วก็ลากตั้งแต่หัวตานะคะ มาหางตาปุ๊บเนี่ย เราจะไม่กรีดแบบกระดกขึ้นทำให้เป็นสาวเซ็กซี่แบบนั้นเราจะไม่นะคะ แต่ว่าเราจะกรีดลงมานะ ให้หางมันตกนิดนึงนะคะ แล้วก็กรีดจาก ขอบตาด้านล่างนะคะ ออกไป ปึ้ง อย่างนี้นะ ทั้งสองข้างเลย เห็นปะว่าหางของอายไลเนอร์ของดาด้าเนี่ย มันจะไม่กระดก เห็นไหมคะ แต่ว่าการกรีดอายไลเนอร์เนี่ยมันก็สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับสาวๆคนไหนเนี่ยที่อยากจะเปลี่ยนลุคตัวเองนะคะหรือว่าอยากจะทำให้มันเข้ากับบุคลิกของตัวเองเนี่ยก็สามารถทำได้อีกเช่นกันเจ้าอายไลเนอร์เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างบุคลิกภาพนะคะหรือว่าสร้างโครงหน้านะคะแล้วก็ สไตล์ของเราได้ด้วยเนาะอย่างเช่นสาวๆคนไหนที่มีความเซ็กซี่นะคะหรือว่า อยากจะให้เป็นสาวเปรี้ยวคมนะคะเราก็ใช้อายไลเนอร์เนี่ยกรีดขึ้นโดยที่เรากระดกนะคะปลายเส้นเนี่ยปลายอายไลเนอร์เนี่ยให้มันขึ้นนิดนึง บึ้งอย่างนี้นะคะมันจะทำให้หน้าเราเนี่ยดูโฉบเฉี่ยวแล้วก็สวยเปรี้ยวมากยิ่งขึ้นเนาะแต่ว่าสาวๆท่านไหนที่ชอบความแบ๊วนะคะหรือว่าชอบบอกว่าหน้าตาหวานๆนิดนึงนะคะวันนี้นะคะก็ทำแบบนี้มาเนาะก็เป็นการกรีดลงมาทำให้ตาเราดูเป็นสระอิดูยิ้มอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะคะนี่ก็เป็นการรีวิวเนาะสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือว่าถามเข้ามาในไม่ว่าจะเป็น inbox นะคะหรือว่าใต้คอมเมนต์ต่างๆอันนี้ดาด้าก็ตอบให้แล้วนะจ๊ะอย่าลืมนะไปหาดูซื้อกันได้นะคะ Mistine Maxi Black นั่นเองค่ะ บ๊ายบาย